ชยาทับทิมทอง ผู้จัดการแผนก Beauty Event วันนี้มีเรื่องราวดีๆของน้องคนหนึ่ง ซึ่งอาจเป็นแรงบันดาลใจให้กับอีกหลายๆคน นี่คือหนึ่งตัวอย่างของคำว่าคนที่น่ากลัวที่สุดคือตัวเราเอง น้องคนนี้เขาเคยทิ้งโอกาสครั้งแรกไปตั้งแต่เกือบเป็นผู้ช่วยผู้จัดการ เขาหายไปหลายปีมากๆ ได้ไปเรียนรู้และใช้ชีวิตมาอย่างสะบักสะบอม ได้ข่าวอีกครั้งเขากำลังลำบากมากๆ พี่เลยเปิดโอกาสและชวนเขากลับมาอีกครั้ง อย่างน้อยก็มีงานมีเงินก็ยังดี วันนี้พี่ยินดีกับเขามากๆ การกลับมาครั้งนี้เขาทำจนสำเร็จ ขอแสดงความยินดีกับผู้จัดการใหม่ คูณธัญพัฒน์วันธนรสค่ะ
ยินดีให้กับคุณธัญพัฒน์วันธนรส สกินแคร์บูธโปรโมทโดยคุณมนัญชยาทับทิมทองค่ะ
เดี๋ยวเรียนเชิญทีม owner นะคะท่านนี้กล่าวอะไรสักเล็กน้อยแล้วกันนะคะ
โอเค alright ขอพลังชาวออปติมอลหน่อยได้ไหมคะ สวัสดีค่ะ ธัญพัฒน์วันธนรสนะคะ ชื่อคูณค่ะ จากแผนก Beauty Event นะคะ สาขาลาดพร้าวค่ะ ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากนะคะ ซาบซึ้งมาก ตื้นตันมาก คือเป็นวันที่คุณเดินเข้าห้องน้ำบ่อยที่สุดในชีวิตแล้วค่ะวันนี้ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอบคุณค่ะ ผู้หญิงท่านหนึ่งค่ะ คือสำคัญมากในชีวิตของคุณค่ะ ซึ่งเขาเป็นคนให้โอกาสคุณ ได้มายืนณตรงนี้ เป็นคนเล็กๆที่ได้ขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้ค่ะ แล้วมองลงไปวันนี้คือสวยมาก ประทับใจมากค่ะ เป็นภาพที่แบบ ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ขึ้นมายืนตรงนี้ด้วยซ้ำนะคะ เป็นคุณแม่ท่านที่สองของคุณค่ะ นั่นคือพี่บุ๋มมนัญชยาทับทิมทองค่ะ และอีกท่านหนึ่งนะคะ เป็นแม่ใหญ่ของคุณเลยค่ะ รักมากค่ะคนนี้นะคะ ซึ่งเป็นคนที่ คอย เหมือนตบคุณเข้าที่เข้าทางค่ะ บางครั้งระยะทาง เวลาเนาะ